ครับตอนนี้เราเข้ามาในเขตอำเภอ Umphang นะครับ มีที่ตรวจสภาพรถนะครับ ก็ เป็นทางในตามที่เห็นนะครับ มีเบส มีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ แต่ก็อยู่ในเขานะครับ ทางเป็น 4 เลนไปสองมาสองนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็มี ผ่านมามีโรงเรียนนะครับ ไปอยู่ที่คลิปที่ผ่านมา ก็อันนี้ก็ สำนักงานเกษตร Umphang นะครับ เล็กๆนะครับ แต่ก็พัฒนาได้เยอะเพราะว่า จุดพักรถ 200 เมตรด้านหน้านะครับ อันนี้เราก็ ถึงอำเภอ Umphang แล้วก็เห็นบ้านเรือน บ้านช่องงอก็ เป็นอำเภอหนึ่งครับ
มีเซเว่นคุณเด้
มีเซเว่นด้วย โอ้
ถึงสักทีจะไป
ตรงไหนเซเว่นก็มีครับ <laughs> จุดพักรถนะครับ อันนี้อะไรหมวดการทาง Umphang นะครับ อันนี้มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ มีอะไรอีกล่ะ นี่อะไรเอ่ย ไฟฟ้าไหมไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Umphang นะครับ ครับนี่ของแท้ครับของแท้ พอเข้ามาในเลยเป็นตีบเล็กๆครับ วิริยาวิเลตตองเป็นที่พักนะครับ ถนนประเวศไพวัน1นะครับ ประมาณเล็กๆอันนี้บ้านก็ เบียดเบียดกันนะครับพ่อครัวร้านอาหารพ่อครัวนะครับ ก็อันนี้ถนนประเวศไพวัน3 2 2ขึ้นทางนี้นะครับไม่รู้ขึ้นไปไหนครับ สถานีริมถนนครับ อันนี้ก็เป็นแบบ
เปิดโพยดู
จำไม่ได้เหมือนกันน้องเปิด
พรุ่งนี้เช้าก็ไปขึ้นเรือไปขึ้นแพ
น่ารักครับ ถนนประเวศไพวันชื่อเพราะมากนะครับ
ไป
ตลาดชุมชนเทศบาลตำบล Umphang ตลาดชุมชนเทศบาลตำบล Umphang ครับ
ไปล่องแพ
นี่ภูดอยนะครับ
แพเสร็จก็ไปเรือ
วันนี้วันที่เท่าไหร่6 ธันวาคม 67นะครับ
เช้าก็ไป
ตลาดประมาณบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ
เดินตลาด
16 นาฬิกา นี่ อันนี้ก็
ครับได้
ชุมชนนะครับ
ริมแพไหนแพ
อันนี้น่าจะเป็น เอามีแว่นตา ตัดแว่นด้วยนะครับเซเว่นเห็น2สาขาแล้วนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ธนาคารออมสินครับ ของแท้ครับ ธนาคารออมสินนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ก็คือมีเซเว่นเยอะ
อันนี้เมืองครับเอาเมือง
สองที่เลย
ไม่ใช่จะมาง่ายๆนะเนี่ย
มีบ้าน
เซเว่นนี่แปลว่าเจริญนะ
ครับอันนี้บ้านนัชชา ที่เราจะพักกันหรือเปล่าโรงแรม หรือไม่ใช่ไม่รู้นะครับ อันนี้มีวัดนะครับวัดหนึ่ง
ของเราพักเนี่ยไอ้ อะไรนะ
พักไหนฮะ
ไมโฮม
My Home เหรอครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นวัดนะครับเดี๋ยวต้องไปแวะเยี่ยมวัดแล้วครับเพราะว่าผม เป็นคนนับถือศาสนาพุทธครับ พุทธ
ไม่เอาใส่
เชื่อไหมครับ <laughs> โอ้นี่ของแท้ครับต้องซื้อไปฝากเมียครับ
คนดีเนาะ
นี่ครับซื้ออะไรดีครับ วัดไซส์มาแล้วครับ
พกความลืมสั่ง
ถ้าผิดไส้นี่เมียไม่สงสัยหรอ ถ้าซื้อมาผิดไส้นี่เมียสงสัยแน่เลยนะ
ตายแน่ตายแน่
เอ๊ะนี่ เครือข่ายอะไรเนาะต้องเก็บความรู้ไปฝากเผื่อเขาถามอะไรเนาะผมอันนี้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ
ตายแน่ตาย
ของเรานี่ผิดประจำไม่เคยซื้อ
<laughs>
เพราะว่า
มีงาน
อันนี้งาน
ชมนกิจ
ศพ งานศพไหม
งานศพ
เนาะ โอเคครับ
ผมไม่ว่าจะได้เอาไว้
โอ้
อ๋อ
ทางแคบมากครับ วัฒนธรรม เรากำลังมาศึกษามาถึงที่พักแล้วนะครับ โอ้นี่
งานศพน่าจะเสร็จ
อันนี้งานศพเขามี โอ้นี่เขามี อะไรสถานีตำรวจภูธร Umphang นะครับ
ก็นั่นแหละเขา
เอาระวังเด้อระวังเด้อ
แล้วเขาก็เอาไป
มาพบ
นี่ครับ
พวกใช่ในเครื่องแบบเนี่ย
ตำรวจครับ
ไม่จอดเพื่อซื้ออะไร
นี่ไงโรงแรมด้วยเหรอ
ที่พัก เอาที่
อันนี้ก็มาชมบ้านครูซัน บ้านครูซันเขามีอะไรดี น่าจะเป็นจุดขายไฮไลท์สักอย่าง ครับ ครับสวัสดีครับอันนี้ตัวเมืองนะครับตัวเมืองครับ ตัวเมืองครับสวัสดีครับ